สเต็ก
หมูสะเต๊ะนะครับ
เต็กเลย
ตอนนี้ผมอยู่ที่อุ้ย
ยินแถวกดลักซี่มันว่าสเต็กบางคนมาว่ามีชื่อเนี่ยปิ่งแกะว่าหัวแกะ
โอ้ย
<laughs> เลยนั่งหน่อยมาชื่อเนี่ยปิ่งแบะเอาแล้วว่าวันนี้เอาไปใส่ชื่อ
ไม่ จริงๆมันใช่หมูใช่ไหมหมูใช่ไหมเนื้อ
กินหมูเหรอ
หมูบ่
หมู
เออ
หมูเอ็นหมูเอ็น
หมูเอ็น
เออมันเป็นหมูเนื้อ
hotsia.com ตอนนี้ผมอยู่ที่ ปากเซครับ แล้วก็มาดูข้าวปิ้ง หมูสะเต๊ะ แต่ไม่มีนะไม่มีน้ำอาจาดนะครับเป็นคล้ายๆกับเป็นแบบ
ลองกินเบิ่ง
ชิ้น mooyang ซื่อ
ลองกินเบิ่ง มีแจ่วไหม
ๆเดี๋ยวมา
เดี๋ยวอาจารย์มาให้
นี่ครับ น่ากินครับ ผมจะอยู่นี่หลายวันคงเดี๋ยวมาเอาอุดหนุนมันหน้า หาที่พักราคาถูกๆเลยอ่ะคืนละ100-200มีไหม
อันไหน
ที่พักอ่ะที่พักถูกๆมีไหมแถวนี้
บัตรผักบ่
อ่า
ถูกๆบ่
เออแมนอยู่
นี่ย่างลงนี่มันเป็นฝั่งของนี่ของเอยเหวถือกระมูเนาะกงเซโดนเกินแม่นบ่คง
ฟังเซโด
ฮะ
ฟังเซโด
เออฝั่งเซโดนแม่นแหละนี่
ฟังเซโดนเหรอ โอเคไปดูก่อนขอบคุณครับ นี่ครับ
ถือของอีเหวถือไหมเนาะ
หมูสะเต๊ะที่ปากเซ